อืม
ผู้สร้างวัดล่ะ
ผู้สร้างวัด เจดีย์โบราณสี่ร้อยปี
อืม ทีละปีเจ้านี่ก็ร่วมหาแล้ว
อ๋อ
วัดวัดนี้สร้างตั้งแต่เติมปูนี่ และนี่นี่คือเจดีย์องค์นี้คือเจ้าอาวาสองค์แรกของวัด
ครับ
มันไม่ได้มาแล้วบ้านมาว่าจะขอพูดเจ้าไว้ก่อน
อันหลวงปู่ครับ
อันนี้เป็นเจดีย์โบราณ สี่ร้อย ปีนะครับ บรรจุอัฐิของหลวงปู่ หลักคำนะครับ เป็นผู้ ก่อสร้างนะครับ วัดศรีสุขบ้านข่อยนะครับ เนี่ยครับ เป็นเจดีย์โบราณ สี่ร้อย ปีนะครับ เจดีย์โบราณ
ตรงนี้เป็นเจดีย์โบราณนะครับ เป็นเจดีย์โบราณ
ครับ
ยุคที่ผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ออกรายการยูทูบไปมั่งไปแล้วออกรายการนี่
<laughs>
ครับผมเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่แหละนี่แหละ
ครับ
นั่นแหละคอยลง
ได้ นำมาจากกรมศิลป์ กรมศิลปากรอุบลราชธานี
ครับ
เออมาบูรณะไม่
นี่พระประธานองค์แรกของวัดเลยล่ะ
อ๋อ พระประธานองค์แรกของวัด
คือว่าหลวงพ่อหลวงพ่อศรีสุข
อ๋อ หลวงพ่อศรีสุขเนาะ
เออ
หลวงพ่อศรีสุข พระประธานองค์แรก
แล้วนี่ โบสถ์หลังแรกขอยกระบวชอยู่นี่
โบสถ์หลังแรก ครับ
ของวัด
ครับผม
แล้วก็นี่อันนี้แบบโบราณนี่แหละเป็นอย่างนี้เลยลูก
อืม
ครับ
อ๋อ
บ่มีมีแต่ทางเขา นี่ของโบราณสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเจ้าพ่อบวชนะ
อืม รัชกาลรัชกาลที่ห้า
ครับ
ครับ
ศิลปะโบราณทั้งนั้น
อันนี้หลังคานี้ทำใหม่ไหมนี่
รัชกาลที่ห้า
ครับผม บูรณะไม่
โบ
ช่วง
นี่บูรณะไม่เฉย
อ๋อบูรณะใหม่อ๋อ
ครับ
เป็นโบสถ์เก่าหลังแรกใช่ไหม
มุงกระเบื้องเหมือนเดิม
ครับผม
อันนี้มุงไม้นะเหมือนเดิมเอาเอกลักษณ์ไว้
อ๋อมุงเหมือนเดิม
ทาง
คือมุงกระเบื้องไม้ล่ะ
กรม
ของเดิม
อ๋อ
ศิลปากรเพิ่นมาบูรบูรณะให้ไหม
ไปเลย
อ๋อ
เออ
ครับผม
โอ้ นี่เดี๋ยวมาไหว้พระประธานดู
พระศรีสุขเนาะ
หลวงพ่อศรีสุข
หลวงพ่อศรีสุขเนาะ
เออพระศรีสุขก็ต้องหลวงพ่อศรีสุข
หลวงพ่อศรีสุข
จ้า
ครับ
ครับผม
จะได้รู้ไว้เพราะว่าเราออก
หลวงพ่อศรีสุข
หลวงพ่อ
รายการอะไร
วัดศรีสุขบ้านคอย
ศรีสุข ครับผม
ครับ ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่แหละได้นำนี่แหละโครงการในของกรม
เออเออ อืมดีดี
อ๋อ
ศิลปากรมา
ดีดี
ครับ
บูรณะไม่
เออ
ครับผม
ไอ้บูรณะตรงนี้สองล้านนะครับ
ดีดีดี
สองล้านบาทเนาะ
ครับจากอุบลราชธานีที่มาบูรณะ
ครับผม โอ้ ดีครับดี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 
ภาพเป็นของโบราณทั้งนั้นเด้เนาะ
ครับ อ่า
ภาพด้านหน้านี่ลูก
โบราณรัชกาลที่ห้าเนาะรัชกาลที่ห้า
เป็นของโบราณ หมาสวงงูสวง
อื
เนี่ย
ม รัชกาลที่ห้า
ก้อนก้อนนั่นผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
นะปัจจุบันน่ะเป็นสมาชิกสภาเทศบาล
เออดีแล้วล่ะดีแล้ว
อ๋อ
พระกรุงเทพมาจะได้รู้เลยนะว่าของโบราณแท้เลยนี่นะ
เป็นลูกศิษย์ลูกหา
แล้วออกยูทูบฟังได้เลยรายการนี้
หลวงปู่ละ งานครับ หมู่บ้านนี่กะแห่กฐินรอบหมู่บ้านโอ้พี่น้องม่วนได้ม่วนคัก
เดี๋ยวจะบ้านมาว่า ว่ากระถิ่นผู้บ้านหลายบ้านบ้านเนี่ย
กะ
รอบ
กะได้เยอะผมได้เยอะครับ
แต่จักแสนบ่
ได้ <laughs> หลวงปู่ ปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีว่าซั่น
เมียนอยู่บ่เป็นหยัง
เออ
บ่เป็นหยังสบายสบาย
ก็ตามกำลังศรัทธาเป็นแม่หลวงปู่
เออจ้าจ้า
<laughs> ครับผม หลวงปู่บอกว่าตามกำลังศรัทธาว่าซั่น
นี่แหละ นี่โบราณปัจจุบันละ
โบสถ์หลังปัจจุบันเนาะ
เออมันหลัง
ครับ
อันนี้วัด
ปัจจุบัน
เมื่อเมื่อก่อนเนี่ย
วัดศรีสุขบ้านข่อย
ครับเมื่อก่อนเนี่ย จะอุปสมบท
นี่ เขาเรียกว่าป้ายนี่แหละ
อุปสมบทต้อง หลังนี้เลยเมื่อก่อนเนาะหลวงปู่เนาะ
หลังนี้ใช่ไหม หลังน้อยๆนี่ใช่ไหม
เออ
แมนครับแมน
นี่
<laughs>
นี่
อ๋อนี่
ประวัติเลยนะ
วัดศรีสุขบ้านข่อยเนาะ
ผมผมกับว่าประวัติจริงๆอ่ะ คือผมมาเป็นเขย เป็นผู้ใหญ่บ้านสิบเอ็ดปีหกเดือน
อ๋อเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เออหลวงปู่หลวงปู่พ้นมา มาตะกอนณปัจจุบัน
อืม
กะมาลงเป็นสมาชิกท้องถิ่นเป็นนายกเป็นสสมาชิกสภา
ครับ อ๋อครับครับ
ครับครับก็ได้รับเลือกคะแนนท่วมท้นเลยเป็นลำดับหนึ่ง
อืม
นี่ประวัตินะ
ครับ
อันนี้อันนี้เป็น
เป็นโบราณนะครับ
โบราณสถานเนาะ
เออ
รัชกาลที่ห้า
เออ
ครับ
อันนี้เป็นโบสถ์
โบสถ์เก่า
โบสถ์ใหม่ใช่ไหมอันนี้โบสถ์โบสถ์นี้โบสถ์เก่านี่โบสถ์ใหม่ นี่โบสถ์ใหม่เนาะ
ไปของบประมาณจากอันกรมศิลปากรนี่ไปกับหลวงปู่
อืม
อืมหลวงปู่พาไปซื้อเปียงไก่บ้านแช่นเนี่ยยโสนี่
<laughs>
ของดั้งเดิมคนนั้นนี่
อันนี้ดั้งเดิม
แม่น
ของหมดแล้วไม่ได้แจกถูกแจก
ใช่ไหม ดั้งเดิมมาบูรณะใหม่
พูดแล้วขนลุกเลย
เอออ่าใบ
ฉันก็บวชพระหลังนี้
เสมา เออเสมา กะกับว่าหูนะปัจจุบันนะหลวงปู่เนี่ยเพิ่นถมมาเจอขุดไปจดพ่ออยู่ครับนี่
เออผู้มันขุดไปหูอยู่
อ๋อ
เมื่อก่อนนี่ เดี๋ยวนี้เป็นบ่ล่ะ
ผม
ใต้มันถมมาคนนี้มาขุดมาเออดีไว้
ก็ บ้านนี้บ้านนี้เพิ่นมาบูรณะไว้นี่เพิ่นขุดหาจนพอเลย
เออ
จนพบ เอเสมาเนี่ยรอบโบสถ์เนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยใช่ไหมของเก่านี่ล่ะเนี่ย
อ๋อนี่เสมา
แม่น
เนี่
อ๋อเนี่ยบอก
ครับแม่น
ยของเก่าดิลูก
อ๋อนี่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 เสมา
แม่นครับแม่น
ของเก่าดิครับเรื่อง
เสมา
แม่นครับ
นี้ไหม
พบ
นี่
บ่บ่แม่นเพิ่งจะมาเฮ็ดเพิ่นหรอก
เสมานี่ใช่ไหม อันนี้เสมาเก่าเนาะ
ครับผม
เสมาเก่า โอ้โบราณนะเนี่ย ของโบราณนะเนี่ยนี่นี่เสมาเก่านะ
ถ้าถ้าจะพูดถึงน่ะจริงๆอ่ะ พื้นมันอยู่ระดับตรงโน้นน่ะ
เออนี่เจ้านี่แหละ
เออ
อ๋อครับครับ
มันมาขุดนี่ล่ะ
เออ เป็นโบราณจริงๆเลย
อ๋อ
อืม
ไม่เสมา
มีหลังเดียวในจังหวัดร้อยเอ็ด
สวยเนาะสวยสวย อันนี้บูรณะบูรณะใหม่นั่นนะ
ที่รู้ไงมันที่ อะไรมันมีการดัดแปลง
คืออ่าหลวงปู่
เอกลักษณ์เดิมเอกลักษณ์เดิม
สมัยเท้าทนเท้าหยังเพิ่นว่า
<laughs>
นี่ของโบราณเนี่ย
ค่ะตามที่หลวงตาบอกใช่ไหมคะ
ครับ
มาดูของโบราณรัชกาลที่ห้า
แต่เข้าไปไม่ได้
ของโบราณรัชกาลที่ห้าเข้าได้เข้าได้เนี่ยเข้าตรงนี้
ได้ได้
เข้าไปดูได้มีพระอยู่ข้างใน
เนี่ย ถ่ายรูปได้เลย
หลวงปู่นี่ก็หลวงปู่ที่สุ เมื่อก่อนนี้คนกรุงเทพอยากเอาพระประธานไว้ในพระอุโบสถใช่ไหมเอาหลวงพ่อออกเอาองค์ใหม่มาใส่อยู่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนสร้างอยู่ในก็เลยต้องกลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ
ตักตักศิลป์ไม่สิทธิ์ไม่ไม่ขอวิจารณ์ตรงนั้น
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นไปแล้ว
บูบูรณะใหม่จากศิลปากร
ข้างในนี่จ้ะ นี่ผู้ผู้ที่อยู่นี่เขาทำงานเพื่อหาอุปกรณ์มา
เมื่อก่อนผมเป็นผู้ใหญ่บ้านสิบเอ็ดปีหกเดือนน่ะ
ค่ะ
ไปขอจาก ศิลปากรอุบลราชธานีงบประมาณสองล้านที่มาบูรณะ
หลังคาเป็นเป็นไม้เหรอ
เป็นไม้หมด
ไม้ครับไม้
เออเป็นไม้
ครับของดั้งเดิมแม่
ครับครับไม้เป็นไม้
รัชกาลที่ห้าไง
ค่ะ
ด้วยความเชื่อเนาะ
ประวัติอยู่ด้านหน้านี่แม่
ฝนตกไม่รั่วใช่ไหมไม้
ไม่ไม่รั่วครับไม่รั่ว
เฮ้ยไม่มีปัญหา
แสดงว่าเป็นไม้สักใช่
ไม้อะไรไม่รู้แต่เป็นไม้ก็แล้วกัน
อืม
เป็นไม้หมดเลยใช่
เออ
สวยอ่ะ
สมัยสมัยก่อนนะหลวงปู่คงพอจะทราบเนาะเท้าทนอะไรผมผมเออประวัติประวัติศาสตร์เมื่อก่อน
อ๋อพวกมาค้นเจอนี่เสมาเห็นไหม
เท้าทน
อ๋อ
เมื่อก่อนดินถมหมด
เตี้ยใช่
ครับ
อันนี้คือพื้นสูงขึ้นเพราะ
ครับ
เออ
ว่าเสมาอยู่แค่ตรงนี้เอง
ครับครับครับ
เออนี่ของดั้งเดิมเขาละ
เนี่ยเนี่ยมาขุดเจอทั้งหมดเลย
พื้นที่ดั้งเดิมละ
ครับ ขุดเจอเสียมาทั้งหมดเลย
อืม
งบ
เพิ่งมาค้นใบเสมาเจอ
งบมาบูรณะเนี่ยสองล้าน เออสองล้านจากกรมศิลปากรอุบลราชธานีเพราะว่า
เขาให้มา
ครับเขาควบคุมให้เราทั้งหมดนะ
อืม
เขามาสร้างให้ด้วย
ครับ มาสร้างให้ด้วย ผมผมไปกับหลวงปู่นี่แหละ
ดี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 
เออ ไปซื้อปิ้งไก่ยโสธร
<laughs>
เออดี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 จ้ะไป
เออ
ก็ดีดีที่ก็ได้บารมีหลวงตาไม่งั้นก็จะไม่ได้ไม่ได้มา
ครับ
ใส่บาตรทุกวัน
ของของบ้านข่อยเมืองแก้วเนี่ยหลวงปู่เมื่อก่อนนี้เป็น อ่าบ้านโอท็อป
เออ
มันมีไอ้ทางสมัยโบราณเนาะ
เออ
แถวหนองเมืองอ่ะ
เออเออ
เออหลวงปู่อยู่พื้นที่เกิดที่นี่ เออท่านคงจะรู้อ่ะ เออแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้ามันไม่มีขวากน้ำอะไร ไปเยี่ยมเลยไปเที่ยวเลยก็ได้ เออมัน พอเป็นบ้านหมู่บ้านโอท็อปหลายๆที่มาเที่ยว
เออดีดีดี
มาเที่ยว ทางเลือกไหมหลวงปู่อันหนองจอกเมี่ยงออกไปพุ่นไหม
เออเออเออจ้าจ้าไป
มันมันเป็นถ่วมหัวไปในทางเขียนก้อนนั่นเนาะ
เออเขาไปโยมเขาไปไหว้ได้ลูก
ได้ค่ะ
เขาไปไหว้เลยจ้าไปกับแม่เลยจ้าเอาของมาข้างนอกนะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ แม่แม่ลงไปก่อน
อนุรักษ์ไว้ขนาดไหน
เรียนโบราณเนาะ
เออนี่อนุรักษ์ไว้นี่ล่ะ
อืม
ของโบราณนี่
ก่อนก่อนนี่เพิ่นสิขนไม้ขนชุ่งนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เอามาเลื่อยเอามาสร้างเฮ็ดวัดเฮ็ดตรงเนี้ย เออ โชคดีอะผมอะเมื่อเมื่อคืนนอนอยู่นี่ เออได้รับได้
<laughs>
รับอันหลวงปู่ <laughs> ครับพี่น้องที่มา บางทีคือภาษาอาจจะว่าเป็นผมก็เว้า ภาษาบ้านเฮา
วัดศรีสุขบ้านข่อย ตำบลหนองหิน อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้เป็น โบสถ์เก่าตั้งแต่สมัยโบราณนะท่านผู้ชม เป็นโบสถ์เก่าตั้งแต่สมัยโบราณ แต่อันนี้เขาจะบูรณะใหม่นะ บูรณะใหม่ เป็นโบสถ์เก่า
บูรณะประมาณสามสี่ปีแล้วเนี่ย
บูรณะได้สี่ปีแล้วนะครับ เป็นเอ่อ โบสถ์สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ที่ที่รู้ว่าเป็นโบสถ์เก่าเพราะว่า มันจะมีเสมาโบราณ เนี่ยท่านผู้ชม เสมาโบราณจะจะขุดลงมาจากใต้ดินนะ เนี่ยครับ เสมาโบราณ จะอยู่ ด้านข้างเนาะ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ว่า เป็นโบสถ์โบสถ์เก่านะท่านผู้ชม เนี่ยเป็นเป็นเสมาธรรมจักร โบราณ อันนี้ก็จะเป็น บูรณะใหม่ท่านผู้ชมบูรณะใหม่ อายุอยู่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะท่านผู้ชม เนี่ยครับ ศิลปะแบบภาคอีสานนะท่านผู้ชม ส่วนโบสถ์ใหม่ก็จะเป็นด้านนี้ท่านผู้ชมโบสถ์ใหม่ นี่คือโบสถ์ใหม่ โบสถ์เก่ากับโบสถ์ใหม่นี่อยู่อยู่ติดกันเลยนะ อันนี้โบสถ์เก่านี่โบสถ์ใหม่ เดี๋ยวไปดูหลังคากันท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูหลังคากัน
ตาพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส ตาตาพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาตาพาเที่ยว เที่ยวจริงๆ ช้อปปิ้งอยู่สนั่น สุดรู้สุดออก ตาตาพาเที่ยว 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 ตาตาพาเที่ยว